ถึงเวลาแล้วนะ
มันจะเป็นพริกทอด
เราจะรีวิวอะไรนะ รีวิวหยังพี่รถ
ข้าวเหนียวจิ้ม น้ำพริก
แม่อีจิม
ยูทูบเบอร์ไม่รู้เขาทำอะไรมากิน
ว้ายตั้งกล้องแล้วเหรอ
แกงอ่อม แกงอ่อมแกงอ่อม
ว้าย
จอย จอยอยู่จอยอยู่ นี่คือแจวเด้อค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีอี
อันนี้
ดูน้ำพริก
หลอ
น้ำพริก
มันกินห่อมากินคนเดียวเหรอคะ
ขอมากินคนเดียวเหรอน่ะตายแล้ว
อันหลังจากที่ไปอะไรนะเขาเรียกไอ้ อีหยังเกาะเล่นสกีแจวเหลือค่ะ ก็เลยเอามา
เอาเอ็มขยับมาเข้ากล้อง
ไม่เป็นไร
เอาใครจะ
สิ
พี่
เอาแอลกอฮอล์ใครจะเอา
หนูอยู่ในวิดีโอเขาทุกคลิปอยู่แล้ว
เราต้อง เริ่มด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
ดิฉันรับสภาพดิฉันไม่ได้เลย
เมียนาย เออเมียนายอำเภอขยับเอ้ยเมียผู้ว่าขยับมาใกล้ๆ
เดี๋ยวทำผมใหม่ก่อน เดี๋ยวนะทำผมใหม่ก่อน
มีแก้วฉัน มีแก้วเอ็ม เอ็มแก้วเขา
เขามีขวดน้ำเราอะ
เอาไปสิเอาสมเนี่ยไปสิเอาสมเนี่ย
นี่เขากินกันยังไงเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจกจก
กินเลยเหรอ
กินรส
จกจกข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
กินเลยกินเลย
เออเออเออบอสเลย
บออิ่ม
เอ้ามีแต่คนอิ่มสรุปแล้วข่อยกินคนเดียว
อืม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 
นี่ไงเมียนายผู้ว่า
อืม
เมียนายผู้ว่าว่าจัน
อืมอืม อืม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 
แซ่บบ่
มันเป็นแบบนี้บอกโอ้เผ็ดอยู่นะ
ต้อง
เผ็ด
ข้าวร้อนๆเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แก้วทอดพิมพ์ค่ะอ่ะ
แจ่วทอดพิมพ์
เผ็ดอยู่สำหรับพี่นะ
เป็ดเหรอ
เผ็ดแล้วเนาะ
เธอไปกินอย่างนั้นมันก็เผ็ดสิ
เผ็ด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 
ต้องตั้งใจกินมันถึงจะไม่เผ็ด
แต่แซ่บแต่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
จะมาถึงภูมิจะพัดแต่ตา
มาเด้อกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เอาเปิดท้อ
วิถียูทูบเบอร์ติดดิน รายได้เดือน
อะไรคะน่ะอ่อมเหรอคะ
รายได้หลักเดือนละล้านนั่งแดะ
ออมกระดูกหมู
พี่จิตร
อ่อนนะคะ
กินจนอิ่มแล้ว
ยูทูบเบอร์ไอ้เงินล้านนะคะเด้อ การกินกะซิโซการประหยัดนี่ค่ะ
เออวิธีอะไรนะทำให้รวยเลยนะ
ไอ้เคล็ดลับ secret ไอ้ secret getting rich นะคะ เวลาเฮามาเที่ยวบ่ได้จ่ายพอบาทค่ะห่อข้าวมาเอง
เขาไปกดไลค์ให้เขาบ้างป่ะ
กดอยู่
อืม
ออมอะไรน่ะ
หมู
อ่อมหมูอ่อมกระดูกหมู อ่อมกระดูกหมูนะคะทำเองทำเอง
เกือบไปซดแกง อันนี้ทั้งคิวบิกเลยเนาะ
เอา สอนมีอยู่เด้อ ไอ้สิเอาสอนแน่ อ่ะ
หมู
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกะสิโซเด้อค่ะไปเที่ยวรอบเมืองทุกที่ค่ะ
ลบ
วันนี้เคล็ดลับความรวยข่อยกะสิมาเปิดเผยเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเลยว่าเป็นหยังเวลาเที่ยว ทัวร์ศูนย์เหรียญของเพชรบ่แม่นทัวร์จีนเมืองไทยเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นทัวร์ของเพชรอยู่นอร์เวย์นะคะศูนย์เหรียญบ่ต้องจ่ายจักบาทค่ะ เวลามาก็ปั่นจักรยานย่องย่องย่องประมาณเท่าใดจักกิโลหึเข้ามาในเมือง มาจุดนี้ ประมาณน่าจะ10กว่ากิโลค่ะ
อืม
เงินค่ะ รู้บ่ภูมิใจอีหลีนึกว่า
ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวยางมา
ที่แต่สิใช้จ่ายไอ้ค่าเข้าห้องน้ำเด้อค่ะ ฟรีค่ะฟรี เพราะว่ามันหงายปางงางเลยบ่ต้องจ่ายใช้
เปรี้ยว
มีคนเปิดออกมาแล้วเราวิ่งไป
เงินค่ะ กับข้าวเราก็ห่อมาเองนะคะ
ประตู
กับข้าวห่อมาเองค่ะ
จะไม่ผีได้ไง
อันแสดงว่าคันแม่นเรามาซื้ออยู่ข้างนอกราคามันจะแพง ตอนนี้เพชรยังไม่ได้จ่ายสักบาท กาแฟ
น้ำจิ้ม
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เพราะอะไรคุณรู้ไหม
ปลาร้าก็เปิด
ซื้อ 2แถม1ก็กลายเป็น3นี่ล่ะแก้วที่3ค่ะ
พริก พริกก็
พริกแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์ พิมพ์พิมายแม่นบ่พิมพ์พิมายอยู่บ่
พิมพ์ริพาย
พิมพิรี
พี่พาย
อ๋อพิมพ์พิพายบ่
เอา
จะพายหรือพี่
การกินแกงอ่อมเพชรเฮ็ดเองค่ะสิให้แซ่บต้องใส่ปากคือเก่า
อันนี้คืออะไร
มันใส่หูดัง
อันนี้คืออะไรเจียวอย่าง
แจ่วปลาร้าสับ
อืม
พี่จอมบ่
อันนี้เจียวปลาร้าสับของเพชรจ้า
ของแม่อ้อม ของแม่อ้อม
ของไผ่
แม่อ้อม
ของแม่อ้อม
แม่อ้อม แม่อ้อมต้
อืม
องไอ้ได้เข้าครัวแล้วล่ะ เป็นไงมั่งอร่อยไหม กินสิห่วยห่วยแน่นิดนึงนะคะ
อื ม
ก่อนมันจังแซ่บผงมันน่ะ
อืม
แซ่บอีหลีค่ะ
แบบมันปิว
แบบอือ
บอกแล้วแกงอ่อม
เห็นปะ
ได้ใจได้ใจ
ก็โอเคอยู่นะแต่ว่า อืม
ไม่เราต้องกินผสมกับ
เอาเขาอีกเอาเขาอีก
พอแล้ว
อย่างอื่นด้วยไง
อืมอืม
อะไรซิมข้าวเดียวอีหยังใส่พลังงานมาเยอะต้องกินข้าวให้พอเด้อค่ะข้าวเหนียวก็ห่อมาเองค่ะยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ เพชรใส่ไอ้นี่เพราะว่ามันจะอุ่นเนาะค่ะ นี่แหละเวลาอยากไปเที่ยว
ใส่อะไรนะมันจะอุ่น
ใส่อันนี้ กันความอุ่นค่ะ
อืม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 
หมายถึงกันความอุ่นออกนะคะบ่แม่นกันความอุ่นเข้า
อืม
อะไรความเย็น
กินทั้งวันอยู่แล้วอืม
คันเอาอันเย็นไว้มันก็เย็นแข็งกระเดอข้างในเนาะค่ะเนาะ โอ๊ยหวานมากออก
ลองชิม
ให้กว่า ให้กว่ากินข้าวเที่ยงให้เที่ยงนาเห็นบ่ค่ะ
พี่ว่ากินไม่ได้หรอก
เหรอเป็นไง
อัน กินไปหนาวเด้อนี่ค่ะข้างกระไตเสียตอตตตต ตามด้วยพริกพิมพ์พิมาค่ะ
ใช่ไหม
อืม
หมากพริก ผู้ใดก็
โอ้ยเพลงหมากมันอ่ะ
พี่จิตเอาหมากพริกมาให้แล้วค่ะ
โอเคนะ
อืม
โอ้แซ่บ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 ผู้ใดบ่ได้กินนี่ถือว่าเสียชาติเกิดค่ะกับข้าวข้อย
ทุกอย่าง
อืม อืม
พี่จิตต้องชิมแล้วล่ะ
แล้วอีก
หมายถึงว่าอันนี้ปลาร้ามันหลายไปรสก็กินปลาร้าบ่ได้
แกง
แล้วพี่รสกินปลาร้าบ่เป็นบ่
กินได้เยอะแต่ก็บ่กินหลาย
บ่ดีนะแกงบ่ใส่ปลาแดกเนาะ
เดี๋ยว
ใส่ดู
เดี๋ยวเมียอะไรนะ
นี่ผู้ว่าแพ้เด้
เมียผู้ว่า
แค่ปลาร้าค่ะ
คำน่ะ
แพ้ปลาร้า
ดั้งจะหาย
<laughs>
เพราะมันไม่มีดั้ง
เหมือนหนูใช่ไหม ดังหายแล้วกินแต่ปลาร้า
อืมกินปลาร้าบ่อย
<laughs>
กะที่ยี่ห้อเดียวกันตัวละที่เรากิน
อืม
เงี้ยวอย่าง
อืม
แม่น้องมันนะ ของอย่าง
บ่มันเป็นตัว
อืมปลากระเดือเหรอ
ปลากระดีอะ
นางฟ้า
นางฟ้า
ยี่ห้อเย็นทางฟ้าปลาแดกนี่ล่ะ
อืม
กินกันอยู่ไม่อยู่
แต่ว่ามันมีสองอย่างบ่แม่นบ่
ฮัลโหล
อ๋อ
ส่งเนื้อผักเก้น
มันเป็นแบบต้มกับแบบตัว
อืม
ใช่ปะ
ฮะ
น้ำก็ห่อมาเองเด้อค่ะ
ขอกินน้ำเนี่ยค่ะ
เจ็บปะมะ
จั่งสิบ่ได้เสียเงินซื้อ
มื้อนี้มากินแต่ของเพื่อนค่ะครั้งที่แล้วกินแต่ของเพื่อนคือกัน
อ่า
เออ
<laughs> มาแต่ตัว
สก
สมหัวใจ
แล้วคันเช
สมหัวใจ
อีออสอีออสมันจะไม่เย็นเหรอลูก
อืม
เฮ็ดเอาค่ะวะ
อือฮึ อืมครับ อืม
จิ้มแกงอ่อมแล้วแกหิว
น้องปายมาเหรอ
ไม่
แซ่บ
บอกให้ซื้อของกลับไปให้ด้วย โจ๊กเกอร์มันเปิดไหม
อืม อืม
ซื้ออะไร
เดี๋ยวจะส่งรายการมา
<laughs>
นึกว่าแต่มันปิด
เปิด
ยกเกอร์เปิดด้วยแหละที่
โจ๊ก
เอา
เขาพัน
เกอร์
คนละ
อาเกบิเกนะอุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
มันมีสามแผ่น
ตามอีกคำหนึ่ง
เอาเพชร
นี่โอเคเนาะ
อืม
อร่อยอร่อย
ขนมก็มีค่ะบ่ต้องซื้อได้ของฟรีมา
อร่อยทุกอย่าง
แผ่นหนึ่งเนี่ยกินได้โดนเนี่ยน่ะ
ว้ายลืมกินน้ำแล้ว ยานปวดเหี่ยว
ต้มก็หน่วยเดียว
ไอ้
สี่คน
ทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญมื้อนี้สิเป็นจั่งใดเด้อค่ะ เรามาลุ้นกัน
นางไม่รู้ว่าพวกพี่มาหนูเพิ่งมาบอกเมื่อตอน
อืม อืม
อยู่ในเมือง
อืม
โอ้แซ่บเด้
แซ่บเนาะ ถ้าร้อนๆนี่แฮ่งสิแซ่บเนาะ
อืม มันกินหลายๆคนนะแซ่บ
อืม
กองทัพต้องร้องฟังเสียงกระดูกค่ะ
เอ้ย ขวดน้ำฉันไปใส่
นั่นล่ะค่ะ เคล็ดลับของการประหยัดเงินมื้อนี้
อืมคือ
เผ็ดอยู่นะพริกอะ
ก็คือห่อข้าวมากินเองค่ะบ่ต้องไปซื้อราคามันแพง
อืม อืม
ห่อกินไม่กินเอง
หรือว่าดิฉันไม่กินเผ็ด
ประหยัดได้เยอะแล้วเราไม่ได้กินคนเดียวเพื่อนฝูงก็ได้กินนำนะคะตอนนี้เขาบ่กินเพราะว่า
กล้องมันทำไมกว้าง
เขาย้าน
ฉันก็หลบ
อายกล้องเดี๋ยวพอข้อยปิดกล้องปุ๊บ
บ่อาย
สองนะ
เขาก็จะกินค่ะมื้อนี้เพชรขอฝากไว้ในแค่นี้เด้อค่ะเที่ยวสวนหินมานั่งกินด้วยอาหารที่ว่าห่อมาจากบ้านประหยัดประหยัดทั่วสวนเหรียญเอ้ยศูนย์เหรียญค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ศูนย์เหรียญ
มาเบิ่งว่าเคล็ดลับของเพชรการประหยัดเงินสิเป็นจั่งใด
อืม
Secret getting rich
อืม
สิเป็นจั่งใดนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเอาหวัดดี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 
อืม อืม สวัสดีค่ะ
อ้วนอ้วน
กดนะ
อันเนี้ยเทลงไปด้วยสิ
ว้ายคนละสิห่อไปกินกลับคืนมาเทได้จั่งใด
เอ้า อันนี้จะเอากลับไปกินบ้านด้วยเหรอ
เออโอ๊ะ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 ลืมข้าวค่ะลืมตัว
โอ๊ย อันนี้ก็อร่อยนะรีบกินเลย
อืม
อันนี้บ่
ว่าจะเอากลับไปกินบ้านนั่น
บ่คิดว่าอยากจะให้ลูกซิมอันขอกลับได้อยู่บ่คะ
อ๋อเนี่ยเหรอเคล็ดลับความรวยของเธอ
โอ๊ย อุตส่าห์มาเปิดเผยนี่แหละค่ะ กินแล้วต้องห่อค่ะ
กินแล้วห่อกลับไปกินบ้านของตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
ง่าด้วยน่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือกินอย่าให้เหลือค่ะ กินเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับ
สู้ถึงน้ำเนี่ย
วิถีคนรวย Secret Getting Rich.